สำหรับทริปนี้เป็นการขับรถเที่ยวที่เรียบร้อยที่สุดในชีวิต เพราะด้วยวินัยจราจรที่เคร่งครัด เส้นทางที่เต็มไปด้วยหิมะ และไปชิมของอร่อย
มอลต์ที่ผสมกับเบียร์
ๆ กับทริป 8 วัน 8 เมืองที่นี่ Japan
เด็กกวาดหิมะ เด็กกวาดหิมะเช้านี้นะฮะ กิจกรรมยามเช้าของเรา <laughs> ทุกเช้า บรรยากาศหิมะตก <sighs>
สำหรับ EP นี้เราจะพาเพื่อนๆ ไปเที่ยวชมเส้นทางศักดิ์สิทธิ์สู่ศาลเจ้ากลางป่า Togakushi Shrine นะฮะ กับกำแพงสนยักษ์อายุกว่า 400 ปี ต่อด้วย Snow Monkey กับลิงหิมะแช่ออนเซ็น ซึ่งเป็นความฝันในวัยเด็กของผมเองที่จะได้มาเยือนที่นี่สักครั้งในชีวิต กับเมืองที่สงบและทิวเขาที่สวยงามที่นี่ นากาโนะ
นี่เขาไปทำงานเลยนะ
อืม
โคตรสวยเลย นกมันจะหนาวไหม
นกเมืองหนาว
ลาดยาง อ๋อถนนลาดยางเนี่ยมีเส้น แต่มันแฉะ
เออมีนกจริงด้วย
มีรถผ่าน โอ้มันเราขึ้นเขาข้ามเขามา เราข้ามเขามา
อีก200 เมตรเลี้ยวซ้าย
ดูรถเต่าเลย
โอ้ยน่ารัก
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ทางเข้า ศาลเจ้านะฮะ เป็น ศาลเจ้า ที่มีต้นสนยักษ์ อยู่ข้างในนะฮะ เดี๋ยว เราเตรียมความพร้อมเรื่อง รองเท้าอะไรก่อนจะเดินเข้าไป ด้านในมันจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวไปชมกัน ทางนู้น ศาลเจ้าอะไรนะ
ศาลเจ้าโทคาคุชิ
ศาลเจ้าโคทาคุชินะฮะ
ใช
ที่ว่าเดินทางนี้
่
ไปถามเขาก่อน
พี่ว่าเหรอ
ใช่ ที่ถ่ายอัดวิดีโอให้ ตอนนี้เป็นทางเข้านะหิมะฟูมาก
สุดยอดเลย
หิมะฟูมากน้องถ่ายไปก่อน
โอ้ตายแล้ว
ถ่ายเปล่าๆก่อนก็ได้
สวยถ่ายภาพ
เดี๋ยวค่อยถ่ายตอนออก น้องเดินไปเพราะเดี๋ยวเอาต้นสนก่อนเขาเดินกลับไหม ว่าเดินไปวะ เขาเดินกลับหรือเดินไปน้อง
เขาเดินไป
ถ่ายไปเลยต้าแนวนอนแนวตั้งอะไร ตัวนี้ค่อยเอานะค่อยเอาตอนขากลับดีกว่า
ได้ น้องนำคุณ
นี่ทางเข้า น่าจะเดินยากหน่อย ต้องใช้เวลา
ถ่ายสิริถ่ายวิดีโอ
พี่ถ่ายวิดีโออยู่ สวยมาก หิมะฟูมากเลย จะเดินยากนิดนึงนะฮะรองเท้าเนี่ยก็ต้องพร้อม เพราะถ้าไม่ใช่รองเท้า ที่เป็นสโนว์ คงจะยาก สวยมากเลย
อ๋อ
เรามาแต่เช้านะฮะแต่ก็ไม่ได้เช้าเพราะว่า หิมะเมื่อคืนตกหนักแล้วก็รถเคลียร์ทางเพิ่งเคลียร์ทาง ก็เลยเข้ามาสายหน่อยแต่ก็ยัง มีเวลาอยู่ พูดมากไม่ได้เหนื่อย
ต้องพูดเลยดี เราจะนอนแล้วนี้
อากาศเท่าไหร่ครับตอนนี้
0 องศา
0 องศา ขับหิมะฟูๆเดินยากหน่อย1 กิโล
เหมือนมาออกกำลังกายเลย
ใช่
<laughs> อารมณ์
ต้องเอาไม้ไหม
มันไม่มี เฮ้ยเดินยากอ่ะพี่
ใช่พี่เดินนำก่อนไหม เป็นไง อาสาธิ
ก็ไม่หมูนะ ในวันที่หิมะฟู
เดินมาเกือบกิโลฮะใกล้จะถึง จุดหมายแล้วฮะ เป็นต้นสนยักษ์นะฮะอายุเท่าไหร่นะ
100 ปีเลย
เห็นว่าเกือบพันปีอ่ะ เป็นต้นสนใหญ่มาก เป็นอีกไฮไลท์ของเมืองนากาโนะนะฮะ ที่ต้องมา เห็นปากทางแล้วนิดนึง โอ้เห็นทางแล้ว เห็นประตูแล้ว นะ อีกนิดเดียว
เดี๋ยวไปโอบต้นสนได้ไหม
ได้
โอบไม่รอดแน่
อีกนิดเดียว เป็นไงกับต้นสน
คุ้มค่าเดิน
สวยไหมเนี่ย ขาสั้นก็อย่างเงี้ย ตอนนี้อยู่ที่ไหน
Monkey Onsen
มาดูลิงแช่น้ำร้อนนะ
Geography Geographic
เดินอีกแล้วใช่ไหมวันนี้
วันนี้วันเดิน
ขึ้นทางนี้ ซื้อตั๋วกัน
โอ้พี่ป้า เจอโลครึ่ง
ใช่เหมือนเมื่อกี้ โลครึ่งเหมือนกัน <laughs> โอเค
รองเท้าเขายี่ห้อเดียวเนาะ
อืม ใช่
เป๊ะเลย
รุ่นเดียวกันเลย
แสดงว่าไม่ได้เก่า
ไม่ได้เกา ระวังลื่นนะ
ไม่ดูป่าสนที่นี่จ้ะ ต้นไม่ใช่ต้นเล็กไง
สวยนะ ต้นเล็กใช่ไหมแต่ว่าสวย
โอ้ยเขียวจังเลย
ทางขึ้นก็ ไปมังกี้ออนเซ็นก็ประมาณ
เดินเรียบเขา
1.5 กิโล
1.6
อ๋อ 1.6 เหรอ
เขียวอ่ะ ลื่นด้วย
เพราะคนเดินเยอะไง มาเดินในฤดูหนาวเงี้ยมีที่มีหิมะหนาๆรองเท้าเป็นสิ่งสำคัญนะฮะ
เขามีให้เช่านะข้างล่าง
ใช่ รองเท้าเนี่ย ต้องเป็นรองเท้าสำหรับเดินหิมะไม่งั้นจะลื่น เขาอยู่ข้างหลังนะครับ
ใช่ค่ะ
เดินฝั่ง
ลื่นนะลื่นไม่กลัว
เออระวังด้วย
ต้องขอขี้ใจก่อน
เอออ่ะ มันเป็นหิมะอันนี้เนาะ จากละออง หนาวเงี้ยมีที่มีหิมะหนา รองเท้าเป็นสิ่ง
เขามีให้เช่านะข้างล่างนะ
ใช่
ถ้าเกิดใครไม่มี
รองเท้าเนี่ย ต้องเป็นรองเท้าสำหรับเดินหิมะไม่งั้นจะลื่น รองเท้าข้างหลัง เดินเข้าเท้า เดี๋ยวเดิน
อืม
ขี้อะไรนะ
คุณสร้าง
นี่นะถือ แบบนี้
เออพี่เดินไป
I can see why it's kangaroo.
You might get an odd kangaroo.
ไปข้างล่างเหรอ ต้องระวังขโมยของโทรศัพท์อะไรนะ เป็นไงบ้างเพื่อน
真的啊，可是他并不胖。
เขาเก็บอะไรกินในน้ำเนี่ย
สำหรับ EP นี้เป็นอีก EP ที่ผมประทับใจมากๆนะฮะ กับการได้พังทลายกำแพงของตัวเองในวัยเด็ก ที่ได้นั่งดู National Geographic แล้วได้มาเห็นลิงออนเซ็นตัวเป็นๆ ซึ่งมันเป็นความฝันในวัยเด็กของผมที่จะได้เห็นสักครั้งในชีวิต สำหรับ EP ถัดไปเราจะมุ่งหน้าไปสู่จังหวัดกุมมะนะฮะ กับที่พักทาคาราคาวะออนเซ็นนะครับ เป็นออนเซ็นลับกลางธรรมชาติ ซึ่งอยู่ท่ามกลางหุบเขาและลำธารที่สวยงาม
ใช่เดินมาเลย
ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่
ดื้อ
EP หน้าสำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ